เอธิโอเปีย ก็เป็นกาแฟสายพันธุ์นอก ของเราก็จะมีอะไรนะดอยช้างใช่ไหมหรือว่าเออ
อ่าก็มีหลายดอยเลยพี่
อืม
แล้วแต่เดี๋ยวนี้ปลูกเยอะถ้าไป แถวถิ่นของมันนะภาคเหนือนี่กาแฟเยอะมากโรงคั่วก็เพียบ
แม่กำปองเออใช่ใช่
อย่างนั้นเดี๋ยวผมจะให้พี่ชิมตัวนี้เลยทีโอเปีย ก็ ดริปตามสูตรเนาะก็คือสิบหกกรัม
อืม เมล็ดมันดูสวยเมล็ดสวยงามดีเนาะ
ครับ ครับ
สัดส่วนก็ดูดีมากเลย อันนี้มันขายถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้สามร้อยกว่าบาทครับ
ประมาณนี้ละมั้งเนาะถ้าเป็นกาแฟ
ประมาณสามร้อยห้าสิบ
สายพันธุ์
ไม่ถึงสี่ร้อยแล้ว
เออมันมันมันขายกันเยอะมันน่าจะ ดัมกันราคาลงเนาะ
อ่าแล้วแต่ที่บางที่นี่พอเขา ทำแบรนด์ทำอะไรได้หน่อยเขาก็ ทำราคาเอาเรื่องหน่อย
มันมันไม่ขึ้นไม่ลงเหมือนน้ำมันอะเนาะน่าน่าจะคงที่
ครับ
กาแฟ
พอดีมีเพื่อนให้ฟิลเตอร์มาแล้วเป็นฟิลเตอร์คนละชนิดกับตัวนี้ผมอยากใช้ให้มันหมดก่อน เสียดายก็เลย ฟิลเตอร์ตัวนี้มันใช้เป็น วี หกสิบ ผมก็เลยเดี๋ยวเอาตัวนี้มาใช้หมดก่อนแต่กรองดีพี่ไหลใช้ได้เลยใช้ งั้นเดี๋ยวขอบดกาแฟ ต้มน้ำ เร็วครับดิจะเร็วมาก นี่เป็นกาตัวนี้ต้มนะพี่นะเคย test อุณหภูมิแล้วก็พอมันเดือดแล้วเนี่ยมันอยู่ที่เก้าสิบขึ้นไม่เกินเก้าสิบห้า วันนั้นพอซื้อใหม่ๆผม test อุณหภูมิเรียบร้อยไปแล้ว
มันต้องคำนวณ
ครับ
กี่คน
ถ้าบด drip จะเร็วมาก
เครื่องบดมันคุณภาพดีมั้ง
ครับตัวนี้ใช้ได้เลยพี่ ไม่ผิดหวังซื้อมาแล้วไม่ผิดหวัง
รุ่นแรกก็บอกเล็กๆไงมันมันก็ค่อนข้างจะเหนื่อยกว่าเนาะ
ครับ
สมัยนี้นะ
แต่ด้วยความที่เราไม่รู้ไงอะไรก็ ลองมาใช้ดูก่อนพอลองแล้วมันก็จะปรับเองธรรมชาติคน
รุ่น รุ่นแรกนั่นเถอะ
ใช่ใช่ มันจะปรับตัวเอง น้ำร้อนเนี่ยพอมันร้อนเก้าสิบมันก็จะขยายอุณหภูมิตัวเองขึ้นอีกนิดนึง ตัวกรอง
ลวกมันเขาเรียกอะไรนะลืมละ ที่ให้กระดาษมันเปียกก่อนล้าง
ล้างครับ ครับ
อ๋อ
ล้างกรองเพื่อให้กลิ่นกระดาษมันหมด ไหนไหม
ไปอีกเนาะใช่ป่ะล้างอีกมันจะ
ครับ กาแฟ
พอแล้ว
เคาะแล้วมันต้องเคาะหน่อยมันจะมีไอ้ ไฟฟ้าสถิต
บิดนี่ก็ละเอียดประมาณนี้ใช่ไหม
อ่าแล้วแต่พี่
แล้วแต่
อ่ามัน ในในแมนนวลมันนะในคู่มือมันของตัวเครื่องบดนะมันอยู่ที่ปรับ เลขที่หกจุด อ่าหกถึงเจ็ดนี่ผมใช้หกจุดห้าเนื่องจากว่า ด้วยด้วยกาแฟชนิดนี้อยากดึงให้มันละเอียดนิดนึงแล้วดึงความเป็นเนื้อกาแฟขึ้นมามากแต่ถ้าเกิดเราหยาบหน่อยมันก็เหมือนมันผ่านเร็วใช่ป่ะน้ำผ่านเร็วมันก็ ดูหลวมหน่อยประมาณนี้แหละ
เมื่อกี้ได้กลิ่นหอมเลยแหละขนาดยังไม่นั่นแสดงว่ากาแฟไอ้ไอ้
อ่าใช่ใช่ใช่
คิว ซี อะไร
มันก็จะมีกลิ่นเฉพาะของมันนะพี่นะ ก็ใช้ได้ถือว่าอร่อยกินร้อนอร่อยแต่กินเย็นแล้วผมว่าไม่อร่อยนะ
อืม
แล้วแต่คนชอบ
ผมร้อนเลย
ครับก็เจ็ดศูนย์เดี๋ยวบูมนะ
อ๋อเดี๋ยวนั้นนะ
สามสิบวิ
คือให้มัน
บูมสามสิบกรัมพี่
ฟองฟอดขึ้นมาก่อน
ใช่ครับ โอเค
โอเค
ครับ โอเคห้าสอง เนื่องจากว่า ไม่อยากให้มันหยดลงพื้นอุ๊บ ไม่ต้องปิดฝานะพี่นะ
ครับ
หรือไงไม่ให้กลิ่นมันออก
แล้วแต่ครับเพราะว่าผม เราชิม
<laughs>
ชิม
อ่ะเชิญพี่ก่อนเลย
โอเคโอ้ขอบคุณมากเลย
ลองดู
เช้าแรกนะที่ได้
ลองรสอื่นก็ได้นะ
ได้ กินกาแฟดริปจาก ดอย
มันขึ้นอยู่กับอารมณ์ด้วยนะเวลากินกาแฟเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติเราไปสถานที่ต่างๆแล้วเราไปทำกาแฟกินอ่ะ มันก็มีความรู้สึกว่าเออทำไมกาแฟวันนี้มัน ดูอร่อย
ก็ก็ไม่จืดนะเอออืม
กินได้กินกินกลิ่นดีด้วยนะ
หรือว่าตัวแรงไอ้ไอ้ไอ้ที่โกเปียนี้มันมัน มันคั่ว คั่วกลางหรือ
อ่าอันนี้เป็นคั่วกลางผมเข้าใจว่างั้นนะเนื่องจากว่าเขามีคั่วระดับเดียว ดู
แต่กลางนี่มันมันก็รสเข้มข้นดีเนาะเนาะ
ใช่ แล้วก็อันนี้ก็เป็น natural process natural process ที่ผมเข้าใจก็คือเวลาเขาเม็ดมาแล้วเนี่ยมันจะมีอ่า
อืม
wet ก็คือไปแช่น้ำ dry
อืม
natural ก็ตากโดยไม่เอาเมือกออก
อ๋อ
อ่ามันมี wet process dry process ที่ผมรู้ว่า wet เป็นแช่น้ำเนื่องจากว่าผมใช้เจ้าที่ผมซื้อประจำมัน wet process ผมก็เลยเฮ้ย
นะขอดูครับ
มันทำยังไงวะ
wet process
ไอ้ wet process
ผมจะไอ้บอกอยู่ที่ที่ที่ยี่ห้อมันนะมันเป็น
ครับ
process wet อ๋อ
process wet process dry process natural
ก็